โอ้คลิปนี้มาตัดขาเห็ดแล้วก็สิมาตามหา FC ท่านหนึ่งเนาะจ้า ก็คือว่า FC ท่านนี้อ่าเพิ่นว่าสิมาหาป้ายุสิไปเก็บผักป่า อ่านำนะจ้ามี FC ถามมาว่าวิธีเก็บเห็ดนางรมไว้กินนานๆนี่เฮ็ดแบบใดเนาะจ้า วิธีของป้ายุก็จะมีสองแบบเด้อจ้านี่ โอ้ยจังแม่นงามค่ะเก็บเก็บมื้อนี้ฟินๆมันๆเลยจ้า ช่อใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า เอิ้นลุงจอดมาซอยหิวเลยจ้าพี่น้องไป อืมกุกมาเฮี
Ja, lauter kleine. Hier auch überall.
Ja.
Aber gut geerntet.
Ja.
Wegschmeißen musst du nochmal her. Los.
โอ้ยแกงแห้งเนาะลุงจอด สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุขุสุขคนจ้ามาฮอดบ้านแล้วค่ะพี่น้องเอ้ยค่ะพี่น้องเอ้ย ไปเก็บเห็ดมื้อนี้ได้จนว่าสิเต็มตะกร้าจ้า ออกมาใหม่ก็หลายหลายค่ะพี่น้องบัดนี้สิเอาออกมาตัดขาเนาะจ้ามาเด้อพี่น้อง FC มา ตัดขาเห็ดนำกันจ้ามึงพุ่นน่ะ โอ้ยอ่อนซ้อนเนาะจ้าเนาะ ขาอวบๆช่อใหญ่ๆสวยๆจ้า โอ้ ถึงเหือฮะนี่ จ้า <laughs> เหงื่อกระจัดกระจายเลยแบบนี้ มันอ่อนทั้งนั้นเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้อากาศสีครึมๆค่ะพี่น้องเพราะว่า <laughs> คือฝนสิตกนี่ล่ะจ้า ให้ฝนตกแน่เนาะจ้าเนาะ เพราะว่าฝนบ่ตกมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วบ้านป้าอยู่จ้าพี่น้องมั้งเนี่ย ป้าอยู่อันนึกว่าแม่นเห็ดสิบ่ออก เห็ดกำลังออก คือขอนไม้ที่ไปเก็บนี่เขาก็อยู่ใต้อันห่มไม้เนาะจ้าเนาะ นี่เห็ดก็เลย อันออกดีนะจ้าพี่น้อง ลุงจอดก็ไปทำงานแล้วนะจ้ะพาพี่พาป้ายุไปเก็บเห็ดก่อนสิไปทำงาน <laughs> โอ้ยเบิ่งเนี่ยค่ะพี่น้องเอ้ยอ่อนซ้อนบ่ ตัดขาเห็ด เอ๊ะ จะติดตั้งมองได้ค่ะ พี่น้อง FC สิบ่เห็นเนาะจ้ะ กำลังขึ้นมากก็หลายหลายจ้ะพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง FC มาเอาเห็ดไปกินซอยกันจ้ะ คลิปนี้ป้ายุมาตามหา FC ท่านหนึ่งจ้ะพี่น้อง <laughs> ค่ะ FC อันเพิ่นอยู่เยอรมันนี่ล่ะจ้ะเพิ่นว่าเอ่อสิมาหาแล้วเพิ่นสิ อ่าอยากไปเก็บผักป่าอยากเรียนรู้ผักป่านำนะจ้ะ ตอนป้ายุอยู่เมืองไทยน่ะเพิ่นก็ได้โทรหาป้ายุเนาะจ้ะทีนี้เพิ่นก็ให้เบอร์โทรมาเนาะจ้ะ แล้วป้ายุก็ได้รับปากว่าสิโทรหาป้ายุก็หลังจากกลับมาจากเมืองไทยก็โทรหาเพิ่นหลายเทื่อแล้ว อันโทรเบอร์โทรศัพท์นี่ก็บ่ติดนะจ้ะ เอ่อหรือเบอร์โทรศัพท์ผิดก็บ่รู้ก็โทรหาหลายเทื่อแล้วเนาะจ้ะที่นี่ป้ายุได้รับปากแล้วว่าสิโทรก็ อันย้านเพิ่น คิดว่าบ่โทรหานะจ้ะป้ายุก็บ่สำบายใจเนาะจ้ะโทรหาอยู่เด้อจ้ะเด้อโทรหาหลายครั้งอยู่ แต่ว่าบ่ติด หรืออาจสิเบอร์โทรศัพท์ผิดอ่าผิดก็จั่งใดก็บ่รู้นะจ้ะอืม เพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ่ไกลจากป้าอยู่ดอกเพิ่นอยากอ่ามาเก็บผักป่ามาเก็บเห็ดนำนะจ้ะเนาะ ทีนี้อ่าป้ายุก็เลย โทรเอ่อโทรหาบ่ติดค่ะโทรหาค่ะโทรหาหลายครั้งบ่ติดป้ายุก็เลยได้อ่าไปหาคอมเมนต์ คลิปเก็บผักเสียนป่านะจ๊ะผักเสียนฝรั่งอะเนาะเพิ่นคอมเมนต์มาป้ายุก็เลยไป ไปคอมเมนต์ใต้คอมเมนต์เอ่อ FC นะจ๊ะ FC ที่อยู่เยอรมันนี่ล่ะจ้ะอยู่บ่ไกลกันดอกจากป้ายุนี่เนาะจ้ะเพิ่นว่าเพิ่นอยู่บ่ไกลนะ ป้ายุก็เลยได้ไปเอ่อคอมเมนต์คอมเมนต์นั่นอีกใต้คลิปผักเก็บผักเสียนฝรั่งเด้อจ้ะท่านแม่น FC ท่านนี้เพิ่นได้เบิ่งเนาะจ้ะ ไปคอมเมนต์แล้วป้ายุก็ได้ได้ให้เบอร์โทรไปเนาะจ้ะ เบอร์โทรเอ่อ ที่เพิ่นคอมเมนต์มานะจ๊ะ หรือเพิ่นอาจสิบ่ได้อ่านก็ได้เนาะจ้ะเพิ่นก็คือสิโทรมาแหละล่ะเพราะว่าป้ายุได้ให้เบอร์โทรไปใน คลิปนั่นเนาะค่ะ คอมเมนต์ที่เพิ่น คอมเมนต์มานะจ๊ะ ที่นี่ เออป้ายุก็เลยมา <laughs> ตามหาในคลิปนี้อีกเนาะจ้ะเพราะว่าบ่สำบายใจนะจ๊ะติดต่อเพิ่นบ่ได้นะจ๊ะก็คือได้ได้คุยกับเพิ่นแล้วว่าสิติดต่อหานะหลังจากกลับมาจากเมืองไทยนะจ๊ะ อืม ติดต่อบ่ได้ก็เลยมาเว้าในคลิปนี้อีกเนาะจ้ะถ้า FC อ่า ได้เบิ่งคลิปแล้วก็ติดต่อมาในเด้อจ้าเด้อ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้เออ ป้ายุก็ได้ได้เว้าไปคลิปนึงแล้วจ้าอืม ก็บ่เห็นเพิ่นเอ่อ ตอบมาว่าจังไดเนาะจ้าเนาะบ่มีเห็นเพิ่นคอมเมนต์มาน่ะนะแต่ว่า คลิปนี้ป้ายุสิมา <laughs> ตามหา FC ท่านนี้แหละค่ะที่โทรไปหาป้ายุอยู่เมืองไทยนะจ้าป้ายุก็บ่อยากเอ่ยชื่อเนาะจ้าก็คือสงวนลิขสิทธิ์เพิ่นค่ะ นั่นล่ะค่ะ ถ้า FC ได้ฟังแล้วก็ติดต่อมาเด้อจ้าเด้อคอมเมนต์มาในใต้คลิปนี้ก็ได้เด้อจ้าเด้อ อืม เพราะว่าป้ายุได้รับปากแล้วป้ายุก็บ่สำบายใจนะจ้า อากาศครึ้มคือฝนสิตกนี่ละจ้าให้ฝนตกเนี่ยเนาะจ้าเนาะเห็ดสิได้ออกเนี่ย <laughs> เห็ดเผิงหวานนะจ้า เห็ดนางรมนี่ออกตลอดปีนะจ้าพี่น้อง <laughs> เนี่ยป่าท้ายหมู่บ้านป้ายุนี่โอ้ยไปเก็บยามใดบ่ผิดหวังจักเทื่อเลยจ้ามื้อนี้เก็บมันๆฟินๆเลยช่อใหญ่ๆสวยๆเลยนี่จ้าพุ่นน่ะ ช่อใหญ่ๆสวยๆเลยนี่จ้า ป้าอยู่ใส่อันหนังสือพิมพ์รองข้างล่างเด้อจ้านี่เด้อตัดขาเห็ดนี่เนาะจ้า เบิ่ง ขาอวบๆจ้ะพี่น้องพุ่นน่ะ <laughs> ขึ้นมาใหม่ก็หลายหลายจ้ะพี่น้องอีกจัก สองสาม มื้อ สิพาพี่น้อง FC ไปเก็บอีกเนาะจ้ะ กับพุ่นล่ะหลังจากพวกป้าอยู่กลับมาจากไปเยี่ยมปู่เพิ่นนะจ้าเพราะว่าลุงจอด เพิ่นหยุดยาวนะจ้าเริ่มหยุดแต่มื้ออื่น เอ่อพุ่นล่ะทำงานกับวันจันทร์เนาะจ้าหยุดยาวที่นี่เพิ่นก็เลยสิพาไปเยี่ยมอ่าพ่อปู่จ้าพี่น้อง บ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นหลายปีแล้วจ้า ไอ้ตั้งแต่โควิดนะคะพี่น้องบ่ได้ไปเยี่ยมเพิ่นอืม หลายปีแล้ว ค่ะ ก็ว่าสิไปกลับนะจ้า เพิ่นอยู่ห่างพวกป้าอยู่นี่ก็ประมาณเอ่อสามร้อยกว่ากิโลจ้ะนั่งรถก็ สามชั่วโมง สี่ชั่วโมงพุ่นละมั้งขับรถเนาะจ้ะ สามชั่วโมงสี่ชั่วโมงพุ่นละ เมื่อก่อนนี่พ่อปู่เพิ่นก็ อยู่บ่ไกลจากพวกป้าอยู่ดอกจ้ะห่างกันก็ประมาณยี่สิบกว่ากิโลนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง อืม พ่อปู่เพิ่นอยู่ผู้เดียวแม่ย่านั่นเพิ่นเสียตั้งหลายปีแล้ว ที่นี่พี่สาวเพิ่นก็อ่าบ่ได้ทำงานเนาะค่ะเพิ่นอยู่บ้านซื่อๆนะ เพิ่นก็เลยมาย้ายพ่อปู่นี่ขึ้นไปอยู่นำนะจ๊ะขึ้นไปอยู่อันใกล้ๆเพิ่นเพิ่นสิได้ดูแลใกล้เนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่ทำงานเนาะลุงจอดนี่ก็ทำงานบ่มีเวลานะจ๊ะ อืม เพิ่นไปอยู่อยู่พุ่นเนาะจ้ะเนาะกับไปอยู่บ้านพี่สาวอัน ลุงจอดนี่ล่ะจ้ะเพราะว่าพี่สาวลุงจอดนี่เพิ่นมีบ้านหลายหลังนะคะกลับมาจากไปเยี่ยมพ่อปู่นั่นแหละจังสิ ได้พาพี่น้อง FC ไปเบิ่งเห็ดอีกเนาะจ้ะ สิบ่บานหมดสติพี่น้อง <laughs> เพราะว่า เห็ดอันนี้คันเขาออกนี่เขาก็บานเร็วเร็วดีจ้าพี่น้องบานเร็วอีหลี เอาซ่อนช้อนนี่นะจ้าพี่น้อง อืมก็สิได้เอาไป ล้างแล้วจ้าบัดนี้ ค่ะมี FC ถามมาว่าวิธีเก็บเห็ดนางรมไว้กินนานๆนี่เฮ็ดแบบใดนะจ้า วิธีของป้ายุก็จะมีสองแบบเด้อจ้านี่ สองแบบนะจ้านี่เห็ดนางรมนี่เฮาเก็บมาแล้วตัดขาแล้วเนาะจ้า นี่ก่อนสินำมาล้างนี่ก็เฮาก็ฉีกก่อนเด้อค่ะถ้าดอกใหญ่เนาะจ้านี่ดอกใหญ่เนาะนี่อันนี้ป้ายุได้ฉีกแล้วไปแล้วเนาะจ้า นี่ก็สิเอามาล้างน้ำ สามสี่ น้ำพุ่นล่ะจ้าเพื่อให้เศษขี้ฝุ่นเศษใบไม้เขาหลุดออกไปเนาะจ้าอันนี้ป้ายุล้างไปได้สามน้ำแล้วเนาะจ้าเห็นไหมคะขาวจั๊วเลยพี่น้อง จ้า วิธีหนึ่งก็คือเอ่อลวกเห็ดก่อนเนาะจ้า นี่ ลวกประมาณสามนาทีถึงห้านาทีก่อนสิเอ่อนำไปแพ็คใส่ถุงแล้วเอาเข้าช่องฟรีซเนาะจ้าแต่เห็ดลวกนี่เขาสิบ่ค่อยเอ่อมีรสชาติหรือกลิ่นของเห็ดเนาะจ้า เห็ดถ้าเห็ดลวกนะ วิธีหนึ่งก็คือวิธีเก็บเห็ดสดนี่จ้าแต่ป้ายุนี่ชอบเอ่อเห็ดสดหลายกว่าเห็ดเอ่อเฮาลวกเนาะจ้า เพราะว่าเฮาเก็บเห็ดสดนี่ กลิ่นของเห็ดหรือรสชาติของเห็ดนี่เขาเขาก็ยังคงเหลือเนาะค่ะ ยังคงเหลือหลายก็วิธีลวกนะจ้านี่ อันนี้ป้ายุสิเก็บเห็ดสดนะจ้านี่ล้างทำความสะอาดแล้วบัดนี้ก็สิ เอาขึ้นจากน้ำนะจ้าขึ้นจากน้ำให้สะเด็ดน้ำก่อนจังสิเอาไปแพ็คนะจ้า อันนี้ เห็ดที่ไปเก็บมานี่ป้ายุเฮ็ดให้ชมเป็นบางส่วนเด้อจ้ะ เพราะว่าบางอีกส่วนหนึ่งป้ายุจะเอาไปทำอาหารนะคะ จ้ะเห็นไหมคะขาวจั่วเลยจ้ะพุ่นน่ะน่ากินนี่เขาก็ให้เขาสะเด็ดน้ำซะก่อนจังไปแพ็คนะจ้ะหลังจากเฮ็ดสะเด็ดน้ำแล้วบัดนี้ก็สิมา แพ็คใส่ถุงเนาะจ้ะ ป้ายุสิแบ่งเป็นสองถุงนะคะ แบ่งเป็นสองถุงก็กะว่าเฮากินสองเทื่อเนาะค่ะ ค่ะ วิธีเก็บเห็ดสดไว้กินนานๆนะคะ ง่ายๆค่ะพี่น้องเอามาฝากพี่น้อง FC นะจ๊ะเพราะว่ามี FC เป็นขอมานะคะ พี่น้องเด็กจนว่าพูนถาดจุกูเบิ่งแน่ ป้าอยู่กับบ่อันคิดว่าสิได้เฮ็ดเยอะขนาดนี้ดิค่ะนี่ บัดนี้ก็สิลาพี่ลาน้องแล้วค่ะพี่น้องป้ายุขอให้พี่น้อง FC จงมีแต่ความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจป้ายุกับลุงจอนเด้อจ้าพี่น้องเจอกันคลิปหน้าจ้าขอบคุณค่ะ